แว่นหยุดไปกัดขาโต๊ะทำไม แว่น ออกมา ตีได้นี่ แว่น หาเห็นหากัดเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะหาเห็นหากัด ไปเลยไปหาโอเลย เห็นน้องบ่นั่น ไปแม่ ไปอยู่นี่ ไปเลย เกากระดิ่งอยู่นี่ อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย ชูบ่ ชูบ่แนมหนาชูบ่ นั่นชูอีนี้ตัวเนี่ย ชูคักชูแน่ด้วยนี่ชูคักชูแน่นี่ ชูด้วยนี่ ชูบ่ หึ หึอีเด็กบ้านๆนี่ฮะอีเด็กบ้านๆหน้าฝรั่ง <laughs> เด็กบ้านๆหน้าฝรั่งนะจ๊ะดูนะทุกคน <laughs> เหนียวแตกเลยบัดนี้ยานไหน โอ้ยมึง เพิ่นว่าเขาตำหยังเพิ่นว่า อย่าไปหาน้องไปหุ่นมันเป่านกหวีดที่หุ่นก็โอนไป ไปเร็ว จริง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 อ่ะตุ๊ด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  โอ้มานี่โอ้ โอ้มานี่เร็วเร็ว พี่โอครับ พี่โอมานี่เร็ว เร็ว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 โอ้มานี่เร็วเร็ว เร็ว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  โอ้ยเอิญกับมาหูจักความมีตัวบักน้อยๆนี่แม่ ท่าประจำ แม่แม่เธอไปไหน ข่อยก็บ่ฮู้แล้วพากันไปเฮ็ดงานก็คือบ่พากันกลับมาจักเทื่อ ทำไมอย่าก็บ่ฮู้บ่ เออก็บ่ฮู้ตัว ใครจะไปฮู้ฮู้แต่ว่ากระดิ่งมันหนักนี่มันคันนี่มันคันมันคันนี่ โอ้ โอ้ โอ้ทำอะไร ขอมือหน่อย เร็วขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับนี่ขอมือ ขอมือหน่อยครับนี่ขอมือ ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับพี่โอ ขอมือหน่อยค่ะหญิงแว่นหญิงแว่นขอมือหน่อยค่ะไม่ได้ขอให้กัดนะคะขอมือนะคะนี่ขาโค้งๆนี่ขอมือนะคะขอมือค่ะขอมือค่ะคนสวยขอมือครับพี่โอพี่โอขอมือหน่อยครับ โอ้ยไม่ได้อุ๋งอุ๋งลูกเออขอมืออย่างนี้แหละถูกต้อง เมื่อกี้อะแบบเมื่อกี้เลยไม่ได้อุ๋ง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  เออขอมือหน่อยเร็วๆ หญิงแว่นนี่มันเกามันเกากระดิ่ง ไป อย่าไปกัดผ้านะ ใครกัดผ้าโดนตีนะ ใครกัดผ้าโดนตีนะโยหยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ ใครบอกให้หนูกัดผ้าตีเลยนะ ตีเลยนะ วุ่นวายนะวุ่นวายนะปากนั่น เนี่ยเนี่ยทะลึ่งเนาะ ทะลึ่งเนาะบอกน้อยๆนี่ บอกน้อยๆทะลึ่งเนาะ พอได้แล้ว ใครบอกให้กัดผ้า ใครบอกให้กัดผ้า นิสัยไม่ดีใช่ไหม โอ้มันสู้เหรอมันสู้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 เหรอพูดแล้วสู้เหรอ นั่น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  ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยอุ้ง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 ขอมือหน่อย โอ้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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขาสั้นๆนี่